สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม ต้อนรับพี่น้องป้องปายเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้นำพาพี่น้องขึ้นเลาะโคกเลาะภูคือเก่านะครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ได้เห็ดมาเต็มตา ก็เลยจะขึ้นไปเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเก่าแถวเก่านะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีอีกบ่นะครับผม ก็เชิญพี่น้องสุผู้สุคนครับ มาเบิงมาชมมาเชียร์ มาลุ้นไปนำกันนะครับ กับการหาอยู่หากินในมื้อนี้ จะหมานคือเก่าบ่ <laughs> หรือจะหมานได้แค่แรกบ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน เดี๋ยวเบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันไปเรื่อยนะครับ กับการหาอยู่หากินในมื้อนี้ครับผม ครับผมตอนนี้เดินทางมาถึงโคกเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช้านี้ที่ภูบ้านะครับ หรือว่าภูใหญ่ ตำบลบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พาพี่น้องมาเลาะโคกเห็ดครับผม เปิดรายการด้วยเห็ดนี่นะครับ ผมบ่รู้ว่าชื่อว่าเห็ดหยัง แต่ว่ามีคน confirm มีคนยืนยันแล้วนะครับ ว่ากินได้ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมเคยบอกพี่น้องว่า ที่ผมเคยถ่ายลงคลิปนะครับว่า มันคล้ายกับเห็ดนางรม แล้วผมก็มั่นใจว่ากินบ่ได้นะครับ แต่ว่าผมเก็บตัวอย่างลงไปให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่ากินได้ว่าซั่นนะครับ ผมก็สิเก็บไปผู้เพิ่นว่ากินได้นะครับ <laughs> ส่วนตัวเราบ่กล้ากินนะครับ เพราะว่ายังบ่เคยกินนะครับ ผม เอาเก็บไปก่อนนะครับ ผู้เพิ่นกินได้เพิ่นก็จะกินนะครับ ผู้เฮาบ่เคยกินก็บ่กินนะครับ ผม เห็ดออกอยู่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เคยเก็บตัวอย่างไปเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นว่ากินได้อยู่ว่าซั่น เก็บมาโลดซั่น ก็เลยเก็บไปเพิ่นนะครับ ผมนี่ ดอกงามนะครับ คล้ายๆกับเห็ดนางรม เห็ดนางฟ้าครับ นี่ครับ นี่คือช่วงแรกครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไปครับผม นี่ครับผม มาเจอเห็ดหน้ามุมดอกแรกนะครับ ณ หมายแรกนะครับ ผม หมายนี้เมื่อวานนี้บ่ได้จักดอกนะครับ บ่มีจักดอกเลยหมายนี้นะครับ ผมไปได้มาอีกหมายหนึ่งครับ ได้หลายนะครับนี่ ดอกง่ายๆบานๆนะครับ สามารถที่จะไปล้างแกงล้างเฮ็ดเจียวได้อยู่นะครับ ผม เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยครับ อีกดอกนึงนะครับ ผมนี่ห้อยกิ้งกือกินนะครับ แต่ว่ายังคงเหลือดอกไว้นะครับ ผมสามารถที่จะไปล้างไปแกงได้นะครับ ผมอีกหนึ่งดอกเติมกันไปเรื่อยครับ ครับผมมื้อนี้ก็ซ้ำเป็นการมาเล่มเห็ดนะครับ เก็บจุดเก่าจุดเดิมนะครับ มีดอกอยู่นะครับ แต่ว่าจะบ่หลายคือเก่านะครับ ผมนี่ จุดหนึ่งครับผมเนี่ยดอกบาน ว่ากันยังงามอยู่นะครับผมเนี่ย เก็บไปเรื่อยนะครับรุนไปเรื่อย เนี่ยแวบอีกดอกนึงอยู่นี่นะครับเนี่ย ก้อนหินบัง อันนี้อาจจะบ่ได้หลายแต่ว่าอย่างไรก็ลุ้นกันไปเรื่อยก่อนนะครับบ่แน่อาจจะ เตรียมใต้อีกเท่นึง <laughs> มือสองอาจจะเต็มหรือบ่เต็มนะครับมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ ห้อยยิ่งคือเย็นนะครับ เหลือนิดนึงนะครับผมพอได้อยู่นะครับ ครับดอกนึงครับผม โอ้ดอกบานดอกบานนะครับ บานยังใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ มีดอกตูมบ่นะครับปกติจะมีดอกตูมแล้วบ่มีนะครับ ตูมแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมอีกสองดอก นี่ดอกแรกครับผม แล้วก็ดอกนี้ครับ ไปเรื่อยนะครับผม โอ้พี่อีกสองดอกครับเนี่ย จุดนี้ก็พอได้อยู่นะครับผมเติมกันมองละ2-3ดอกมองละดอก2ดอกนะครับ พอได้ไปแกงนะครับผม ครับผมในระหว่างทางหาเห็ดนะครับ เจอสายแปลกๆผมก็จะไทยพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคืออย่างนะครับนี่ อันนี้เป็นกิ้งกือนะครับ แต่บางคนเอิ้นมาขี้ไก่กือ กิ้งกือก้อมนะครับ กิ้งกือก้อม ก้อมนี่คือเป็นภาษาอีสานนะครับกิ้งกือเลยเป็นภาษากลาง บางคนอาจจะเรียกว่าขี้ไก่กือไก่กือ นะครับ กิ้งกือก้อมนะครับภาษากลางจะเอื้อนคำว่าก้อมนี่ก็คงจะหมายถึงว่าสั้นนะครับ ก้อมก็คือสั้น <laughs> ก็คือหมายถึงว่ากิ้งกือก้อมเนี่ยคือหมายถึงว่ากิ้งกือตัวสั้น กิ้งกือตัวสั้นๆนะครับถ้าเป็นภาษาภาคกลาง ผมก็จะเอื้อนไว้ กิ้งกือก้อมนะครับก้อมเป็นภาษาอีสานแปลว่าสั้นนะครับมันจะตัวบ่ยาว เวลามันเจอคนหรือว่าถือสัมผัสมันก็จะเป็นก้อนโป่งมันเสียนะครับนี่ ตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวน้อยนะครับบางช่วงที่เป็นพวกกระเมียนะครับมาเหมือนกัน หาอยู่หากินนะครับไทยแนวแปลกๆให้พี่น้องในเบื้องน้ำนะครับให้เราวางการ หาอยู่หากินในการหาเก็บเห็ดนะครับ บางเทื่อพอเต้ากระไทย พอแม่งแปลกๆกระไทยพี่น้องในเบื้องนะครับผมเอานี่อีกแปลกๆนึงนะครับที่ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับผมก็เพิ่งมารู้จักอยู่แถวนี้นะครับ ดอกนี้ครับงามอยู่นะครับผม อาจจะบ่หลายคือเมื่อวานนะครับ แต่ว่าก็พอได้ลุ้นเลยดอกนึงครับผม จะบ่หลายนะครับแต่ว่าก็พอได้ลุ้นอยู่นะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเก็บไป ตาหนึงแล้วนะครับผม วันนี้อาจจะน้อยลง สักหน่อยนึงก็ เบิ่งกันลุ้นน้ำกันนะครับวันนี้เขาอาจจะเจอแจ็คพอตอีกก็ได้ครับผม ดอกบานนะครับ บานดอกนี้ได้อยู่นะเลย นี่จุดนี้ก็ พอได้เก็บพอได้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับผม ชมกันไปเรื่อยครับ ยุ่งหลายๆนะครับผม ลืมหมดอยากกันยุ่งมาจุดน้ำนะครับ แต่ว่าก็ต้องทนไปก่อนนะเพราะว่าเห็ดกำลังได้นะครับผมเนี่ย จุดนี้อีก 2-3 ดอกนะครับผม เติมกันไปเรื่อยนะครับพอได้แกง จุดนี้2 ดอกนะครับเนี่ย ดอกง่ายนะครับ ก็ดอกน้อยๆนะครับผม เติมกันนะครับตอนนี้ก็กำลังได้จักถ้วยง่ายแล้วครับผมเนี่ย เติมกันไปเรื่อยครับ เป็นดอกน้อยๆครับผมเนี่ย เป็นจีอยู่นะครับเนี่ย2 ดอกนะครับเมื่อนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเป็นโม่นะครับ พอมองละดอก2 ดอกเติมกันไปเรื่อยครับ นี่ตรงนี้2 ดอกครับผม แล้วก็ด้านในอยู่นะครับเห็นแวบๆอยู่นะครับผม แถวๆนี้นะ อะไรนะโอ้ย เดี๋ยวมาไกลๆเห็นอยู่นะพอมาไกล สิหาไ่เห็น เนี่ย3-4 ดอกนะครับพอได้เติมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ออกบ่หลายครับเพราะว่ามันอาจจะ เริ่มสิเบิร์ดแล้วก็ได้นะครับผม ดอกหนึงครับผม ก็มาตรงนี้นะครับอีกหลายดอกอยู่นะครับผม อันนี้ผมมีขาแล้ว ขาเน่านะครับผม จุดนี้ครับผมนี่ นี่ก็ถือว่าได้หลายดอกอยู่นะครับผมนี่ ดอกน้อยๆอันนี้จะบ่ใหญ่แล้วนี่ จะเน่าละเพราะว่าฝนตกใส่นะครับ ปล่อยรุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะว่าหลายครึ่งครั้งก่อนๆนะครับ ดอกบานนะครับผมเนี่ย ก็ดอกตูมนะครับ แล้วก็มีเห็ดปวกไก่น้อยนะมื้อนี้ หลังจากที่เมื่อวานเห็นเป็นดอกตุ่มๆนะครับมื้อนี้เริ่มบานแล้วนะครับผม เมื่อเดียวนะครับบาน นี่ดอกซ้ำนี้เก็บไปมกก็ได้นะครับผมเนี่ย แล้วมันก็หลายหลายอยู่นะครับ ออกหลายนะครับ ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับผ่านไปบ่โดน นะครับเริ่มบานแล้วนะครับผม งานบัดนะครับ ท่านนี้ก็แมนครับ เห็ดปวกไก่น้อยนะครับดอกไก่น้อย เคลียร์หาเห็ดต่อไปครับ ด้านหน้านะครับขาวนะครับ ตามจริงมันบ่ดอกสีขาวมันดอกสีแหล่นะครับ แต่ว่านี่ห้อยกินคือกินห้อยทากินนะครับเนี่ย สองดอกแล้วจุดนี้ ถ้าห้อยทากินหรือว่ากินคือกินจะเห็นเป็นขาวๆเลยนะสังเกตง่าย นี่คืออีก2 ดอกครับเติมกันครับ นี่ครับหลีอยู่ในกอเพ็ก อีกหนึ่งดอกแง่ๆนะครับผม เห็ดดอกบานนะครับนี่คือเห็ดหน้ามุมนะครับ ปกติเราแถวนี้ถ้ามันออกเบิดออกเป็นเบื้องใหญ่นะครับมันจะได้หลายแต่ว่า มันออกเฉพาะจุดมันบ่ออกเต็มเบื้องนะครับผม คือมันบ่ออกเบิดทุกหม่อง จากเคยมาทางควันออกไปทั่วนะครับแต่ว่าครั้งนี้ออกเป็นจุดเป็นจุดนะครับ มันก็เลยจะบ่หลายปานใด จะถ่ายเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งนะครับหลังจากคลิปก่อนเนี่ย ผมก็ถ่ายให้เบิ่งทีนึงแล้วเนาะแต่ว่ายังเป็นดอกน้อยๆอยู่ มาคลิปนี้มาเมื่อนี้นะครับเริ่มเป็นดอกบาน แล้วนะครับผมนี่ ก็ว่าจะเก็บอยู่ครับผมนี่ผมลองเก็บลองเบิ่งนะครับนี่ ดอกบานแล้วถือฝนถืออย่างนะครับมันหลายนะครับผม หลายแห้งดีนะครับ มัน หลายนะครับปวกไก่หน่อยนะครับอาจจะเก็บไปจากส่วนหนึ่งพ่อได้ไปมกใส่ไข่ครับ ดอกบานนะครับ พอได้อยู่นะพอได้เติมกันไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อนี้บัวลายคือเมื่อก่อนหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่นะครับผม แต่ว่ากับพ่อได้รุ่นไปเรื่อยอยู่นะครับ ดอกหนึ่งครับผมดอกงามๆนะเป็นตุ่ม ดอกเดียว <laughs> แต่ว่าก็ พอได้อยู่นะครับผม ถึงจะเป็นดอกเดียวแต่ว่าเป็นดอกที่มันงามนะครับตุ่มๆงามๆนะครับ แกงแซ่บหลายนะครับดอกแบบนี้ อีกดอกหนึ่งครับผม งามนะแต่ว่าทาง หัวนะครับจะถือทางหมวกดอกนะครับ ทางที่เป็นดอกนะจะถือห้อยกิ้งกือกินนะครับ ห้อยจอกินแต่ว่ายังคงใช้ได้นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจในการหาอยู่หากินเช้านี้แล้วนะครับผม เมื่อนี้มาหาเห็ดซ้ำไม้เก่าที่มาหาหมู่บ้านเมื่อก่อนนะครับ ก็ มาครั้งที่แล้วก็ได้หลายเติมนะครับเตรียมตา ก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็เมื่อนี้มาอีกเทื่อนึงนะครับ มาซ้ำไม้เก่า การที่ถามว่าหมานบ่นะครับก็บ่ปานใดนะครับมื้อนี้ <laughs> บ่หมานคือเมื่อวานนะครับบ่หมานคือเมื่อวานเมื่อก่อน แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับก็บ่ถือว่าผิดหวัง ก็บ่ถือว่าขี้ไร่ขี้เล่นะครับก็มาหาอยู่หากินเช้านี้ก็ยังคงได้อยู่ได้กินอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะบ่หมาน จะบ่ได้หลายคือครั้งที่แล้วนะครับแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนะครับผมนี่ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานของเช้านี้มื้อนี้นะครับ เห็ดอาจจะดอกบ่งามคือเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับเต็มตานะครับตานี่แล้วนะครับตาเดียวกันเลยนะครับผมนี่ ความใหญ่ของตานะครับไหนเบิ้ง ก็บ่ถือว่าน้อยก็บ่ถือว่าใหญ่นะครับก็รุ่นกลางๆนะครับผม ในความใหญ่ของตานะครับ มื้อนี้ก็ได้ประมาณแกงออกมาแล้วน่าจะได้ประมาณจักสองถ้วยใหญ่ๆ อยู่นะครับ ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่นะครับ ได้ไปแกงกินสวยอยู่นะครับ แกงกินเที่ยงพอดีนะครับ แกงเห็ดฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ นะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ ปิ้งปลานำนะครับ คงสิแซ่บนะครับ เข้ากันคักเป็นกะนายนะครับ จ้ำแจ่วปลาแดกเบ้ๆ นำนะครับผม นี่ หาอยู่หากินมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ สู่ผู้สู่คน พี่น้องทั้งอยู่เมืองไทยนะครับ อยู่ทาง สปป.ลาว อยู่ทางต่างประเทศนะครับ พี่น้องทุกก้ำทุกแก่ทุกมุมโลกนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจ ESAN BANPA STORY นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มารับชมคลิปนะครับ ฝากไว้แน่กันแล้วกันเนาะ ช่องน้อยๆ ช่องนี้ ESAN BANPA STORY นะครับ ยังคงรอ ยังคงถ่ากำลังแรงใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่คือเก่า ช่วงนี้ก็ตอบคลิปพี่น้องไปเรื่อยนะครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาก็อย่าเพิ่งว่าถ่ายใหญ่แท้บ่ตอบจักเทื่อนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ได้หลายที่สุดในแต่ละมื้อนะครับ ตอบไปเรื่อยๆ ผู้ใดทักมาก่อนก็ตอบไปก่อนนะครับ ก็ตอบไปเรื่อยๆ นะครับ ผู้ใดเพิ่งทักมาบ่เห็นตอบก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามเต็มที่ในการที่จะตอบทุกคลิปนะครับ ตอบทุกคำถาม ตอบทุกเม้นต์นะครับ อ่านเองตอบเองนะครับผม ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกๆ การติดตามรับชมรายการนะครับ คลิปนี้อำพาลาจากกันไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว สวัสดีครับ